ครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอเรื่อง Online News Classification Using Machine Learning Approach หรือการวิเคราะห์และการจำแนกประเภทข่าวออนไลน์ โดยใช้วิธีการเรียนรู้ของเครื่องจักรครับ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือ ดร.ศิรสิทธิ์ โลชนะจิต และมีสมาชิกกลุ่มดังนี้ครับ 1. นายธนภูมิ ใสใจดี รหัสนักศึกษา 62070245 และกับผมนายพัชรพล บุตรสอน รหัสนักศึกษา 62070259 ครับ เนื้อหาที่จะนำเสนอทั้งหมดในวันนี้เนี่ยเราจะประกอบไปด้วยหัวข้อดังนี้ครับผม Why ทำไมเราถึงเลือกทำโปรเจกต์นี้และ What อะไรคือสิ่งที่ทำแล้วแก้ไขปัญหานั้นได้ 2. Data Understanding ครับ 3. Data Preparation 4. Data Preprocessing 5. Modeling 6. Evaluation 7. Summary ครับ เริ่มกันที่ Why กันเลยนะครับ ทำไมเราถึงเลือกทำโปรเจกต์นี้ เนื่องจากในยุคปัจจุบันเนี่ยข่าวสารนั้นสามารถค้นหาได้บนโลกอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นข่าวการเมือง เศรษฐกิจ และข่าวสังคม โดยข่าวสารจากสื่อออนไลน์นั้นเนี่ยเหมาะสมกับคนในยุคปัจจุบันอย่างมาก ทั้งมีความสะดวกรวดเร็วและสามารถค้นหาข่าวที่สนใจได้ในทันทีครับ ไม่เหมือนกับการอ่านข่าวจากหนังสือพิมพ์ หรือการรับชมข่าวสารผ่านทางโทรทัศน์ ในยุคปัจจุบันการเผยแพร่ข่าวสารทางเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มอื่นๆนั้นเนี่ยมักจะทำโดยผ่านผู้ที่ทำการเผยแพร่ข่าว ซึ่งปัญหาที่อาจเกิดขึ้นเนี่ยก็คือการเผยแพร่ข่าวที่ไม่สอดคล้องกับประเภทของข่าวครับ ซึ่งมีผลทำให้บุคคลทั่วไปที่ได้มาอ่านข่าวหรือมีความคาดหวังที่จะรับข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับประเภทข่าวนั้นๆเนี่ยอาจเกิดความสับสน หรือว่ารู้สึกไม่พึงพอใจทำให้ความมั่นใจและความน่าเชื่อถือของการจำแนกประเภทข่าวของผู้เผยแพร่นั้นลดลงครับ จากปัญหาดังกล่าวทำให้กลุ่มของพวกผมเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญในการนำเสนอประเภทข่าวที่ได้รับความถูกต้องแม่นยำ กลุ่มของพวกผมจึงมีความสนใจที่จะนำ Machine Learning เนี่ยมาใช้แก้ปัญหาในการจำแนกประเภทข่าวที่ไม่ถูกต้อง เพื่อให้บุคคลที่ต้องการเข้ามาอ่านข่าวสารนั้นเนี่ยได้รับข่าวสารที่ตรงกับประเภทที่ตนต้องการอ่าน หรือใช้ Machine Learning ในการจัดประเภทข่าวแทนผู้เผยแพร่ครับ ต่อมา What นะครับ แล้วอะไรล่ะที่เราจะทำให้สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ เรามาดูแผนภาพกระบวนการการทำโมเดลกันดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะนำชุดข้อมูลข่าวหรือ News Data เนี่ยมาผ่านกระบวนการจัดเตรียมข้อมูล เมื่อเสร็จสิ้นแล้วเราจะทำการแบ่งชุดข้อมูลออกเป็น 2 ส่วน โดยมีอัตราส่วนคือ Training Set 70% และ Test Set 30% ครับ มาดูในฝั่งของ Training Set กันก่อนนะครับ เราจะนำ Training Set ทั้ง 70%เนี่ยมาทำการ Pre-processing ซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะใช้ TF-IDF หรือ Term Frequency Inverse Document Frequency เป็นเทคนิคการคัดแยกคำตามความสำคัญ หรือการให้น้ำหนักคำในแต่ละคำครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าขั้นตอนการใช้เทคนิค Document Term Matrix ซึ่งเจ้า Document Term Matrix เนี่ยเป็นเมทริกซ์ทางคณิตศาสตร์ ที่จะอธิบายความถี่ของคำศัพท์ที่เกิดขึ้นในชุดข้อมูล เพื่อที่เราจะได้นำเข้าแบบจำลองได้ครับ ซึ่งเราใช้ TF-IDF เนี่ยในการสร้าง Document Term Matrix ครับผม ในฝั่งของ Test นะครับ เราจะทำการ transform ชุดข้อมูล 30% นี้ก่อน หลังจากนั้นเราจะทำการเอาชุดข้อมูลนี้เข้าโมเดลครับ ในฝั่งของ Training Set หลังจากเราทำการ Document Term Matrix แล้วเนี่ย เราจะทำการแก้ไขปัญหา Imbalance ด้วย Over Resampling ครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะจูน hyper parameter ด้วย Grid Search CV และ Random Search CV เหตุผลที่เราใช้ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยก็เพราะว่าเราจะได้สามารถเปรียบเทียบผลลัพธ์ได้ว่าระหว่าง Grid Search CV และ Random Search CV เนี่ยตัวไหนให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่ากัน จากนั้นเราก็จะ transform train data ก็จะถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในส่วนของ training set ครับ กลับมาที่ test set อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้จูน parameter ทางฝั่งของ training set แล้วเนี่ย เราจะนำ best parameter มาใช้กับโมเดลฝั่งชุดข้อมูล test ด้วย จากนั้นเนี่ยเราจะทำการ cross validation ด้วยวิธี stratified k-fold ครับ จากนั้นเราจะทำการเปรียบเทียบประสิทธิภาพของโมเดล และขั้นตอนสุดท้ายคือการเก็บโมเดลที่มีผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับผม หัวข้อถัดมาคือ data understanding นะครับ เรามาทำความรู้จักกับชุดข้อมูลกันก่อนดีกว่า ชุดข้อมูลของเรานะครับ ได้นำมาจากเว็บไซต์ Kaggle ซึ่งเป็นชุดข้อมูลข่าวจำนวนข่าวทั้งหมด 2,853 ข่าวครับ มีประเภทข่าวทั้งหมด 41 ประเภท ซึ่งเก็บตั้งแต่ปี 2555 ถึง 2561 ครับ ซึ่งข้อมูลในชุดนี้เนี่ยประกอบไปด้วยคอลัมน์ดังนี้ครับ 1 category ประเภทข่าว headline การพาดหัวข่าว author ผู้เขียน link ลิงก์ที่ไปยังเนื้อหาข่าว short description เนื้อหาข่าวอย่างย่อ และ date วันที่เผยแพร่ข่าวครับ นี่ก็จะเป็นกราฟแสดงจำนวนข่าวในแต่ละประเภทนะครับ ว่าในแต่ละประเภทเนี่ยมีจำนวนข่าวนั้นๆเป็นเท่าไหร่ หลังจากที่เราทำการลดขนาดลงนะครับ ถัดมาคือหัวข้อ data preparation ครับ ในการเตรียมข้อมูลครั้งนี้จะมีขั้นตอนดังนี้ครับผมหนึ่งเลยเราจะทำการลดขนาดข้อมูลลง เนื่องจากเราไม่สามารถทำ document term matrix ได้เพราะจำนวนกิกะไบต์ที่เครื่องมือให้มาเนี่ยมีไม่เพียงพอ เราจึงทำการลดขนาดข้อมูลลงเหลือ 12,000 ข่าวครับ จากนั้นเราจะทำการ drop คอลัมน์ที่พิจารณาแล้วว่าไม่สามารถนำมาใช้ได้นั่นก็คือคอลัมน์ author date แล้วก็ link ครับ จากนั้นเราจะทำการรวมคอลัมน์เข้าด้วยกันนั่นก็คือคอลัมน์ headline และ short description 4. การใช้ฟังก์ชัน stop word หรือการลบคำที่ไม่มีความหมายออกครับผม จากนั้นเราก็จะแปลงประเภทข่าวให้เป็นตัวเลข หรือการทำ label encoding นั่นเอง 6. จากนั้นเราก็จะลดรูปคำศัพท์แปลงเนื้อหาด้วย stemming และ lemmatization ครับ และ 7 ขั้นตอนสุดท้ายคือการแก้ไขปัญหา imbalance ด้วย random oversampling ครับ หัวข้อถัดมา data preprocessing ครับ ในขั้นตอนนี้ผมจะอธิบาย TF-IDF ที่ใช้ในครั้งนี้นะครับ TF นั้นย่อมาจาก term frequency ครับ หรือความถี่ของคำศัพท์ โดยจุดประสงค์ของ TF เนี่ย เพื่อดูคำในแต่ละคำนั้นเนี่ยมีการปรากฏมากน้อยแค่ไหนในแต่ละเอกสาร ซึ่งเราจะหาได้จากสูตรจำนวนคำที่ปรากฏในเอกสาร แล้วก็หารด้วยจำนวนคำทั้งหมดในเอกสารครับผม ส่วน IDF นะครับ ย่อมาจาก Inverse Document Frequency หรือการผกผันในความถี่ของเอกสารสำหรับวัดความสำคัญของคำในเอกสารทั้งหมด หมายถึงถ้าเจอคำในหลายเอกสารก็จะมีความสำคัญลดลง ซึ่งผลลัพธ์ที่เราได้ออกมานั้นคือค่าน้ำหนักของคำแต่ละคำอิงตามความสำคัญ โดยแปลงความสำคัญออกมาเป็นตัวเลขเพื่อจะนำตัวเลขไปใช้ได้ต่อครับ
ต่อมาจะมาในส่วนของ Modeling นะครับ ครับในเทอมนี้นะครับเราจะทำโมเดล Logistic Regression นะครับ ซึ่งโมเดล Logistic Regression เนี่ยเป็นการวิเคราะห์ที่มีเป้าหมายนะครับ เพื่อทำนายโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ จากเหตุการณ์ที่สนใจนะครับ โดยอาศัยสมการโลจิสติกที่สร้างขึ้นจากชุดตัวแปรในการทำนายนะครับ ที่เป็นตัวแปรที่มีข้อมูลอยู่ในระดับช่วงเป็นอย่างน้อยนะครับ โดยระหว่างตัวแปรทำนายเนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์กันที่ต่ำนะครับ แล้วก็ในการวิเคราะห์เนี่ยจะต้องใช้ขนาดตัวแปรในการทำนายนะครับ ไม่ต่ำกว่า 30 ตัวแปรครับ การวิเคราะห์โลจิสติกนะครับ มีเป้าหมายก็คือเพื่อทำนายนะครับทำนายโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ที่สนใจ ซึ่งก็คือตัวแปรตามนะครับ โดยอาศัยสมการโลจิสติกที่สร้างขึ้นจากชุดตัวแปรในการทำนายนะครับ ต่อมาในส่วนของ Stratified K-fold นะครับ ก็คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยขั้นตอนในการสร้าง Machine Learning นะครับ เราจะแบ่งข้อมูลออกเป็น 2 ส่วน ได้แก่ข้อมูลสำหรับการสร้างโมเดล Training Data นะครับ แล้วก็ข้อมูลสำหรับการทดสอบโมเดลครับ Test Data เพื่อที่จะทดสอบประสิทธิภาพของโมเดลกับชุดข้อมูลที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ สำหรับการทำ Cross Validation นะครับ เราจะแบ่งข้อมูล Training Data ออกเป็น n ส่วน เพื่อป้องกันการเกิด Overfit ของโมเดลนะครับ ซึ่งหนึ่งในวิธีที่ใช้กันมากที่สุดนั่นก็คือการ K-fold validation นะครับ K-fold validation นะครับ จะแบ่งข้อมูล training data ออกเป็น n ส่วน จากนั้นจะสร้างโมเดลด้วย n ลบ1ส่วน และทดสอบโมเดลกับส่วนที่เหลือนะครับ ในการวนซ้ำแต่ละครั้งเราจะเปลี่ยนส่วนของที่ใช้ในการทดสอบโมเดล เมื่อเราสร้างโมเดลครบ n ตัวแล้วนะครับ อัลกอริทึมเนี่ยจะทำการหาค่าเฉลี่ยของผลของการสร้างโมเดลนะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ การใช้ Cross Validation นะครับสำคัญอย่างมากนะครับ ต่อการทำ Hyper Parameter Optimization นะครับ เนื่องจากสามารถหลีกเลี่ยงการใช้ Hyper Parameter บางตัว ซึ่งทำงานได้ดีกับ Training Data แต่ส่งผลไม่ดีกับ Test Data นะครับ ต่อมาในส่วนของ Grid Search นะครับ Grid Search หรือการค้นหาแบบ Grid นะครับ เป็นเทคนิคที่ใช้หาค่า Hyper Parameter นะครับ ที่เข้าใจได้ง่ายและตรงไปตรงมานะครับ ด้วยการลองใช้พารามิเตอร์ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าทุกชุดแล้ว และจะประเมินประสิทธิภาพหรือความแม่นยำของโมเดลแต่ละชุดเนี่ยพารามิเตอร์แต่ละชุดจะถูกนำมาพิจารณาและสังเกตความถูกต้อง เมื่อชุดของ Hyper Parameter ทั้งหมดได้รับการประเมินแล้วนะครับ โมเดลที่มีชุดพารามิเตอร์ที่ให้ความแม่นยำมากที่สุดนะครับ จะถือว่าดีที่สุดครับ มาส่วนของ Random Search นะครับ Random Search เป็นวิธีที่คล้ายคลึงกับการทำ Grid Search นะครับ แต่ว่าจะต่างกันที่ว่า Random Search เนี่ยจะทำการสุ่มเลือกค่าพารามิเตอร์จาก grid ที่สร้างขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยการทำ Random Search จะไม่รับประกันได้ว่าเราจะได้โมเดลที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเหมือนกับ Grid Search นะครับ แต่จะมีวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงในการใช้งานจริงนะครับ เนื่องจาก Random Search เนี่ยใช้เวลาในการสร้างโมเดลที่น้อยกว่า Grid Search นะครับ
ในส่วนนี้นะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าทำไมกลุ่มของพวกผมเนี่ยถึงเลือกใช้ทางเทคนิค Lemmatization กับ Stemming นะครับ มาเปรียบเทียบกันว่า 2 เทคนิคนี้แตกต่างกันอย่างไรครับ ตัวแรกเลยครับ Stemming นะครับ Stemming เนี่ยเป็นกระบวนการเรียนรู้แบบ Heuristic ซึ่งคำลงท้ายเนี่ยจะถูกตัดออกทำให้คำเนี่ยถูกลดฟอร์มลงเหลือแต่คำส่วนหน้าที่เหมือนกันนะครับผม ซึ่ง Stemming เนี่ยผลลัพธ์ไม่จำเป็นต้องเป็นคำใน Dictionary ครับ ซึ่งบางทีอาจจะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยผิดความหมายไปได้ ดูอย่างตัวอย่างนะครับ consult เนี่ย consultant และ consulting เนี่ยเมื่อลดคำลงจะเหลือแต่คำว่า consult แต่ถ้าเป็นคำอื่นเนี่ยเมื่อตัดคำลงเนี่ยความหมายอาจจะผิดเพี้ยนไปได้ครับครับตัวต่อมา lemmatization นะครับ เจ้าตัว lemmatize เนี่ยจะเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงคำด้วยรายการคำศัพท์ใน dictionary ครับ การวิเคราะห์หลักไวยากรณ์ของภาษาเนี่ยทำได้อย่างเหมาะสม ทั้งการแปลคำผันคำ แล้วก็กำจัดการผันผวนของคำได้ครับ โดยส่วนใหญ่ lemmatization เนี่ยจะตัดส่วนท้ายของคำให้เหลือแต่รูปฟอร์มพื้นฐาน ซึ่งจะเป็นคำตาม dictionary ครับ เรียกว่า lemma ครับ ดูอย่างรูปนี้นะครับคำว่า change เนี่ยทั้ง stemming และ lemma เนี่ยมีการลดคำลง แต่ว่าทางฝั่งของ stemming เนี่ยจะทำการตัดตัว e ออกไปด้วยนะครับผม ส่วนตัว lemmatize เนี่ยไม่ได้ตัดตัว e ออกไป อาจจะผิดเพี้ยนไปได้ครับ
ต่อมาในส่วน evaluation นะครับ ผลลัพธ์เบื้องต้นนะครับ การวิจัยครั้งนี้นะมีวัตถุประสงค์เพื่อจำแนกประเภทของข่าวสารนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยเราจะใช้เพียงแค่โมเดล Logistic Regression นะครับในการทำวิจัย ในขณะที่อีก 2 โมเดลเนี่ยจะอยู่ในการแผนงานดำเนินงานในภายภาคต่อไปนะครับ ซึ่งในภาคเรียนนี้เนี่ยจะมีการเปรียบเทียบประสิทธิภาพของ Logistic Regression นะครับ โดยผ่านกระบวนการ Text Pre-processing นะครับ ที่แตกต่างกัน ใช้หลักการแบ่งข้อมูลและข้อมูลเรียนรู้ด้วย Stratified K-fold Cross Validation นะครับ และการวิเคราะห์หาประสิทธิภาพด้วยค่าความแม่นยำ accuracy นะครับ ค่า precision ค่า recall ค่า F1 score และค่า ROC AUC ครับ ค่าที่ใช้วัดประสิทธิภาพนะครับ เราจะใช้ทั้งหมด 4 ค่านะครับ โดยเราจะใช้ accuracy ค่า precision ค่า recall และค่า F1 score นะครับ ส่วนสูตรนะครับ ค่า accuracy เนี่ยมีสูตรคือ true positive นะครับ บวกด้วย true negative หารด้วยจำนวนทั้งหมดนะครับ ค่า precision นะครับคือ true positive หารด้วย true positive บวก false positive นะครับ ค่า recall คือ true positive หารด้วยค่า true positive บวก false negative นะครับ และสุดท้ายค่า F1 score นะครับ คือค่าเฉลี่ยระหว่าง precision และค่า recall ครับ นี่จะเป็นตารางที่เราทำการวิจัยมานะครับ โดยตารางที่ 1 คือข้อมูลที่ไม่ได้ผ่านการ resampling นะครับ แล้วก็ใช้เทคนิค random search CV ในการค้นหา parameter นะครับ จากตารางที่ 1 เนี่ย เราพิจารณาค่า F1 นะครับ โดยโมเดลที่ใช้เทคนิค stemming เนี่ย มีความแม่นยำที่สูงกว่าโมเดลที่ใช้เทคนิค lemmatization อยู่ 1%นะครับ ตารางที่ 2 นะครับ ข้อมูลที่ไม่ได้ผ่านการ resampling นะครับ และใช้ grid search CV ในการค้นหา parameter นะครับ จากตารางที่ 2 เนี่ย เราพิจารณา F1 นะครับ โมเดลที่ใช้ lemmatization นะครับ มีความแม่นยำที่สูงกว่าเทคนิค stemming นะครับ อยู่ 1%ครับ ตารางที่ 3 นะครับ ข้อมูลที่ทำการ random oversampling แล้ว แล้วก็ใช้ random search CV ในการค้นหา parameter นะครับ จากค่า F1 นะครับ โมเดลที่ใช้เทคนิค lemmatization นะครับ มีความแม่นยำที่สูงกว่าเทคนิค stemming อยู่ 2%ครับ ตารางที่ 4 นะครับ ข้อมูลที่ทำการ random oversampling นะครับ และใช้ grid search ในการค้นหา parameter นะครับ จากค่า F1 นะครับ โมเดลที่ใช้เทคนิค lemmatization นะครับ มีความแม่นยำที่สูงกว่าโมเดลที่ใช้เทคนิค stemming อยู่ 2%ครับ สุดท้ายคือตารางที่ 5 นะครับ คือผลการวิเคราะห์ประสิทธิภาพของโมเดล Logistic Regression นะครับ จากตารางที่ 5 เนี่ย เมื่อพิจารณาภาพรวมของทุกกระบวนการแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าข้อมูลที่ผ่านการ Random Oversampling เนี่ย มีค่า Train Accuracy ที่เพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ เนื่องจากการทำ Random Oversampling เนี่ย จะสุ่มเพิ่มจำนวนของข้อมูลกลุ่มน้อยให้เท่ากับข้อมูลกลุ่มมากนะครับ และเมื่อพิจารณาค่าอื่นๆแล้วนะครับ ประสิทธิภาพของโมเดลเนี่ยมีความที่ใกล้เคียงกันในทุกๆค่าครับ มาจะเป็นสรุปผล summary นะครับ สรุปผลการวิจัยนะครับ จากผลลัพธ์เนี่ย การวิจัยนี้บ่งบอกว่าการทำการปรับสมดุลข้อมูลนะครับ โดยวิธีการ random oversampling นะครับ มีส่วนช่วยทำให้โมเดลเนี่ยมีความแม่นยำที่เพิ่มขึ้น และการใช้เทคนิค lemmatization นะครับทำให้โมเดลเนี่ยมีค่า F1 score ที่สูงที่สุด ส่งผลให้ Logistic Regression Model นะครับ เป็นโมเดลที่มีประสิทธิภาพมากกว่า Logistic Regression ที่ใช้กระบวนการอื่นๆนะครับ จำกัดและปัญหาที่พบนะครับหนึ่งคือซอฟต์แวร์ที่ใช้วิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ไม่สามารถนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาวิเคราะห์ได้นะครับ เนื่องจากขนาดของข้อมูลเนี่ยมีขนาดที่มากเกินไปครับสองคือข้อมูลเนี่ยมีลักษณะที่เป็น imbalance นะครับจำนวนคลาสที่จะใช้ทำนายหรือจำแนกครับมีค่าไม่เท่ากัน จึงทำให้ความแม่นยำในการทำนายหรือจำแนกเนี่ยมีค่าที่คลาดเคลื่อนไปครับการดำเนินงานในภายภาคหน้านะครับหนึ่งคือศึกษาโมเดลอื่นเพิ่มเติม และนำมาเปรียบเทียบกับโมเดล Logistic Regression นะครับสองคือศึกษาวิธี Resampling อื่นๆเพิ่มเติม และนำมาเปรียบเทียบกับวิธี Random Oversampling ครับสามคือศึกษาการจำแนกข่าวในเป็นภาษาไทยนะครับ และสุดท้ายคือสร้างเว็บไซต์และนำข้อมูลขึ้นเว็บไซต์ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ